สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้นำกระเป๋าแบรนด์ Michael Kors มาฝากกันนะคะ รุ่นนี้เป็นกระเป๋าทรงโดมค่ะ โดมใบนี้มีชื่อรุ่นว่าซินดี้ค่ะ กระเป๋ามีขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะคะ สายถอดไม่ได้ แต่มีรูให้คุณปรับระดับตามสรีระของผู้ใช้ ด้านหลังมีช่อง 1 ช่อง คุณสามารถใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ Material เป็นสีทองเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกระเป๋ากันบ้างค่ะ ภายในเป็นแบบไหน ภายในของตัวกระเป๋ามีช่องโล่งๆ แล้วมีซิปอยู่ 1 ซิปค่ะ ใส่อะไรได้บ้าง กระเป๋าขนาด 9 นิ้วครึ่งเนี่ย กระเป๋าสตางค์ซิปรอบขนาด 7 นิ้วใส่ได้ค่ะ ไม่เป็นปัญหานะคะ ช่องภายนอกที่เราใส่โทรศัพท์หยิบจับใช้งานได้สะดวกค่ะ ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งนะคะที่พี่แนะนำ หลังจากที่เราดูด้านใน ด้านนอก ด้านล่างกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าใบนี้กันค่ะว่าใช้งานแบบไหนได้บ้าง
เป็นไงบ้างคะ มาดูกันค่ะว่ากระเป๋าโดมซินดี้ใบนี้เนี่ยใช้งานแบบไหนได้บ้าง cross body ได้นะคะ นี่ค่ะ cross body ก็ถือว่าโอเคเลย หรือเราจะใช้แบบ shoulder bag ก็ได้ สายอย่างที่บอกนะคะ สามารถปรับได้ ซื้อที่ใช่ ใช้ที่ชอบนะคะ เลือกที่เป็นตัวคุณ เลือกที่คุณได้ใช้งานเขาจริงๆ ถูกใจชอบใจ อย่าลืมค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ